สวัสดียามสายนะครับสำหรับเทรดเดอร์ทุกคนทุกท่านนะกลับมาพบกับผมนะครับ CRYPTUENG ครับผม รายการ Trade Setup Daily นะครับประจำวันที่ 5 นะครับกรกฎาคมนะครับ 2022 นะครับ ก็อยู่ในห้องนั้นเพื่อนอยู่ห้องบ้านนอกจะได้ยินเสียงนกเสียง แม่ทำอาหารอาจจะมีเสียง กระมังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้างบ้านก็มีก่อสร้างอีกนะครับผมก็พยายามปิดหน้าต่างละเนาะ <coughs> แต่ว่าพยายามเลือกช่วงเวลาที่มันค่อนข้างเงียบที่สุดเหมือนกันแต่ว่าทางนี้ทางนั้นอาจจะมีเสียงเล็ดลอดนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับทุกอย่างนะครับผมมองว่าถ้าเราจะทำนะครับมันอาจจะมีอุปสรรคแต่ว่า เราทำดีสุดแล้วแต่มันยังควบคุมไม่ได้นะครับ มันหยุดผมไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ นะครับเหมือนเดิมนะครับออกมาวางแผนเหมือนเดิมนะครับเหมือนวางแผนให้ตัวเองนั่นแหละ <laughs> แล้วก็สามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นความรู้ให้เพื่อนๆด้วยในฐานะที่ผมก็เรียนซื้อคอร์สเรียนมานะครับ สำหรับคนที่มีคำถามก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมก็ ตอนนี้ผมจะทำเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีนะครับช่วงนี้คือเป็นช่วงฝึกของผมนั่นเองนะครับผมกด demo บางจังหวะ ที่เราอยากลองนะครับ เอ้ยถ้าลองแล้วว่าเอ้ยมันไปจริงว่ะผมอาจจะ เปลี่ยนมากด พอร์ตจริงก็ได้เพราะว่าแผนที่เราอัปเดตเนี่ยบางทีมันต้องรอกราฟเฉลยนั้นเพื่อนคือถ้าเราไม่แน่ใจอ่ะใส่ demo ก่อนก็ได้อันนี้เป็นเทคนิคแนะนำนะครับหรือใครยังงงกับแผนอยู่คือแบบบางคนผมว่าถ้าเราเรียนหลายศาสตร์เนี่ยมันตีกัน แล้วก็แบบเฮ้ยมึนๆงงๆเฮ้ยตอนนี้มัน จะทำตรงนี้ไหมหรือว่ามันจะทำตรงนี้ไหมนะครับ ใส่ก่อนเลย 0.01 นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันไม่ตามแผนมันก็ 4-5 เหรียญ ก็เสียไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้ามันตามแผนเนี่ย เดี๋ยวจุดนี้มันต้องรันจุดนี้ต่ออันนี้แหละ เราจะได้ใส่ไม้หนักได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวถอดรีเทนเนอร์แป๊บนะครับเพื่อน เสียงมัน <laughs> พูดไม่ชัดเลยอ่ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะโอเคนะครับ ก็อยากจะสอดแทรก mindset ในคลิปด้วยนะครับผม แล้วเมื่อวานนะครับผม จริงแผนผมดีนะแต่ว่า ผมจะเล่นสั้นนะครับแต่ว่ามันทองอ่ะผมไปเข้าปลายเทรนแล้วนะครับถ้าใครนับอีเลียดได้นะเข้าปลายเทรนมีสิทธิ์ ถ้า buy ขึ้นไปนะถ้าปลายเทรนเนี่ยมันมีสิทธิ์จะร่วงนะครับ เมื่อวานผมเล่นผิดวิสัยตัวเองนะครับไปฟังคนอื่น <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ประสบการณ์จะสอนเราเนาะ เอามาเริ่มกันเลยนะครับ วันที่สดใสนะครับ วันหนึ่งที่แดดออกนะครับ วันนี้ เริ่มกันที่ DXY เนาะดัชนีดอลลาร์ก็ยังแผนเดิมนะครับเพื่อนเนาะตอนนี้เกิดไดนะครับ แต่คำว่าไดเนี่ย มันไม่ใช่การันตีว่าเฮ้ยไดปุ๊บเราจะ sell เลยได้นะครับ อันนี้บอกตรงก็ไม่ได้เทรดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแนวโน้มของดอลลาร์เฉยๆนะครับผม ก็คือผมจะดูทุกวันนะครับ เพราะว่าเอาไว้ประกอบนะครับ ตรงนี้มองยังไงต่อนะครับ ผมมองว่าตอนนี้นะครับ เพื่อนๆจำตรงนี้ได้ไหมนะครับ ตรงนี้ถ้าจบตรงนี้เขาจะเป็น 3 แต่ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับ ดูจาก RSI เขาก็ถึง over โอ้เยอะเลยนะครับ แต่ถ้าดูตรงเนี้ยนะครับ มันเกิน 80 เนี่ย ผมว่าเดี๋ยวมีแรงขึ้นต่ออีกสัก ชุดอย่างน้อยๆ อีกสักชุดหนึ่งสักหัวหนึ่งนะครับ แล้วค่อยร่วงนะครับ อาจจะชุดหนึ่งหรือ 2 หัวมันเลี้ยง divergence ได้นะเพื่อนเลี้ยงอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> แล้วมันก็ไม่ลงก็มีนะครับ ถึงบอกว่าทุกๆ indicator ทุกสัญญาณอ่ะเขาเป็นแค่ตัวช่วยตัดสินใจเฉยๆแต่ว่า ไม่ได้บอกว่า เอ้ย เจอปุ๊บ sell ปั๊บ ไม่ใช่นะครับผม ทีนี้ถ้าเราใช้ Elliott ประกอบด้วยเนี่ยนะครับ เราก็จะพอรู้เส้นทางมันว่า เฮ้ย divergence แล้วนะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นอีกหัวหนึ่ง อาจจะ ขึ้นอีกหัวหนึ่ง ซึ่ง สูงกว่า low นี้นะครับ low เดิมมันนะครับ แล้ว RSI เนี่ยไม่ตามละนะครับ ไม่ตามละ ตามแต่ว่า ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นตามกราฟนะครับ แล้วค่อยเทลงมา อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมองอย่างนี้นะเพื่อนมองอย่างนี้ว่าขึ้นได้อีกหัวหนึ่งแล้วค่อยร่วงมาทำ A ก็ได้นะครับ มาทำ A แล้วก็ B แล้วก็ C เพื่อจบ 4 ตรงนี้นะ อันนี้ดูรายวันแท่งละวันมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ดังนั้นเนี่ย ที่ทางจะเป็นอย่างนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่ามันสามารถขึ้นได้อีกหัวหนึ่งอะที่สูงกว่าโลเดิมเอ้ยไฮเดิมเนี่ย งั้นแสดงว่าทองหรือ BTC จะมีสิทธิ์ร่วงลงไปอีกสักหน่อย แล้วค่อยเปลี่ยนทิศทาง อันนี้คร่าวๆเป็นอย่างนี้นะ DXY นะผมจะไปไวๆหน่อย เพราะว่า กลัวไม่ทันครับ เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนนะครับ AU นะครับ <coughs> ใครเทรดช่วงเช้าเนี่ยก็ ออสเตรเลียได้นะครับ พวกออสเตรเลียพวก ญี่ปุ่นนะครับ J นะครับ ที่เป็นสกุล J นะครับ ตอนนี้มันทำอะไรผมมองว่าตอนเนี้ยนะครับ ถ้ามองไกลๆนะครับ จาก A เขาลงมาทำ B แต่ตอนเนี้ยถ้าดูอย่างเงี้ยมาเขาจบรอบหรือยังนะครับ ก็มองว่าเอ้ย1เกิดแล้วนะครับ ดูจาก RSI นะครับ3นะครับ3ก็เกิดแล้ว นะครับ3ก็เกิดช่วงนี้ แล้วก็ขึ้น4แล้วก็ลง5นะครับ นะครับใน 5 เนี่ยเขาจะมี ABC อยู่แล้วนะครับ มี ABC ลงมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูนะว่า 5 จบหรือยังถ้าจบเนี่ยมันดีดขึ้นเลยนะ ดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้นเป็นเทรนอะไรเป็นเทรนย่อยนะครับเพราะอย่าลืมตรงนี้เป็นเทรนหลักนะครับ ตีลายประกบเลย ตรงนี้เป็นเทรนหลักนะครับเทรนหลักคือขาลงเนาะ ถ้าขาเทรนย่อยก็คืออาจจะ เด้งขึ้นก่อน เด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วโดนกด ลงมาก็เป็นได้ กรณีที่ทำผลงานไม่ได้ชนะขา B ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูกันเป็นช็อตๆนะเพื่อนถึงแม้มันจะจบรอบเนี่ยมันลงไปทำขึ้นใหม่ลงต่อได้อีกก็ยังได้นะครับ หรือว่า เขาถ้าแรงขายมันมาเขาอาจจะเปลี่ยนไป sideway A B C แล้วก็ลงอีกไปอีกนับ 1 2 3 4 5 ได้อีกนะเพื่อนอันนี้ ฝากไว้ในกรณีของ AU นะครับว่า ถ้าตรงนี้ นะครับมองยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวขยับลงไป ตอนนี้ผมมองว่า C มันมาแค่หัวแรกอยู่นะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ต้องดูพฤติกรรมนะครับต้องดูพฤติกรรมต่อว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ดูยากนะครับไม่ค่อยเห็นสวิงนะครับก็ขยับเข้าไปดูนะครับ ด่านแรกที่เขาต้องมาทำลายนะเพื่อนๆนะครับ มีสิทธิ์เด้งนะเนี่ยนะครับเพราะว่า RSI เขาลงต่ำแล้วนะแล้วก็ประกอบกับใน H4 เนี่ยนะครับ ขยับเดี๋ยวขยับให้ดูเลยว่าเขาเกิดได้แล้วนะครับมีสิทธิ์นะครับไม่ใช่ 100% นะ <laughs> เกิดได้อย่างที่ผมอธิบายไปมันไม่ใช่ว่าจะ 100% แต่ผมมองว่า ถ้าจะลงอีกหัวได้ไหมได้เพราะว่าการเดินทางถ้าเขา ทำลายสวิงตรงเนี้ยไม่ได้ เขาล่วง อีกหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งแล้วก็ค่อยพิจารณา เรามาเล่นรอบายจุดนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันขึ้นไปแล้วแต่ว่าขึ้นไปเนี่ยมันจะทำ A A B C เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้ว่า ตรงเนี้ยนะครับเขาจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนแล้วก็ ค่อยมาเล่นถ้าสมมุติว่าทำลายสวิงนี้ได้นะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอแถวๆนี้ได้เลย รอบายแถวๆนี้ได้เลยนะครับ นะเอาอย่างนี้นะครับเพื่อนนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะ นะครับ เรา buy จุดนี้ได้ เลย นะครับ ก็เดี๋ยว C จะขึ้นไปอีก มองอย่างนี้ก่อน แต่ว่ามีลงอีกหัวนะเพราะว่ามันต้องลงทำ B ไงเพื่อนๆครับ ต้องลงทำ B B จะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน แต่ RSI มันต้องไม่ต่ำแล้วนะ ถึงแม้ว่ากราฟจะต่ำแต่ RSI มันจะต้องไม่ต่ำแล้วนะครับ จะถึงปลายนี้แล้วก็มันจะลงมาตรงนี้ นะครับทำจุด B แล้วก็เด้งขึ้นไปอันเนี้ยสวยนะครับเหมือนทั้งที่ตอนนี้เขาอยู่ในโซนสีฟ้านะที่ว่า ตรงนี้เป็นโซน แรงซื้อเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะเด้งก็เด้งทำกำไรให้เราได้อยู่นะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าได้จุดนี้ก็นะครับ ไหนดูสิตรงนี้100กว่าจุดนะครับ ประมาณ 400-500 จุดแล้วก็ SL ก็ไม่ยากนะครับก็ เลยจุดนี้มาสัก100จุดนะครับ ในจุดนี้มาสัก100จุดประมาณนี้นะครับก็ประมาณรวมเป็นประมาณ160จุดหรือว่าเราจะตั้งสัก200จุดก็ได้ อันนี้ AU ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอขึ้น A แล้วก็ จะรู้ว่าเดี๋ยว A มา B เนี่ยเขาจะหยุดอยู่ที่ไหนแล้วก็รอ buy ขึ้นไป แต่ถ้าใครจะเล่นเล็กๆอ่ะแบบ ขยับเข้าไปดู30นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อน หรือว่า5นาทีอย่างเงี้ยมันเล่นได้นะแต่ว่าคุณต้องเข้าไวออกไวนะครับ เล่นได้ทั้งวันแหละนะครับจากจุด X มาจุด A จากจุด A มาจุด B เนี่ยเล่นได้หมดนะครับเพราะว่าระยะมัน อันนี้200กว่าอ๋อได้น้อยนะครับผมลืมไปคู่เงินได้น้อยนะครับประมาณ200จุด อันนี้ต้องเข้าไวออกไวแล้วแต่นะครับเพราะว่าวิธีการเล่นน่ะนะครับ แล้วแต่บางคนอาจจะเป็น scalping ก็เล่นทุกจุดเลยรายวันอย่างเงี้ยแหละนะครับวันหนึ่งออกประมาณ100ไม้50ไม้นะครับเก็บกำ200จุด100จุดแล้วแต่นะครับผมแต่ว่า ผมว่ามันเครียดซีเรียสไปนะครับผมว่าทำสำหรับผมนะผมทำได้นะแต่ว่าไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนแนวนะผมอาจจะฝึก ที่ว่า run trend ยาวหน่อย ไม่ใช่ยาวๆเยอะหรอกแต่ว่าประมาณ 500-600 700จุดได้อะไรเงี้ย800จุดได้เนี่ยวันละครั้ง ก็หรูแล้วนะครับเราไม่ต้อง ไป <laughs> ออกหลอด เยอะขนาดนั้นอันนี้แล้วแต่คนเลยนะแล้วแต่คนเลยสำหรับคนชอบยิง sniper แนว sniper ก็ลุยเลยนะผมไม่ได้ว่ากันคือทุกคนเติบโตได้เหมือนกันหมดนะครับ เติบโตได้เหมือนกันหมดพอร์ตโตได้เหมือนกันหมดนะครับอ้าว AU ผมมองงี้นะครับผมวันนี้ตลาดอเมริกาจะเปิดแล้วนะทุ่มประมาณทุ่มครึ่งวิ่งแน่นะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะมาดู BTC สินะครับ BTC เพื่อนๆผมถามมาผมมองว่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันชนะสวิงนี้ ขึ้นไปนะครับ กลับถอยมาดูสักชั่วโมงดินะครับ ตอนนี้เขาลงมาทำ B แล้วก็มีสิทธิ์ขึ้นไปไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราตี จุด QM อ่ะตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เนี่ยเขาลงมาใช้แล้วนะครับ เขาลงมาใช้แล้วผมเลยบอกเพื่อนผมว่าเอ้ย ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ควรบายแล้วแต่ว่าเพื่อนยังไม่ได้ของเนี่ยทำไงผมก็เลยบอกว่างั้น รอสวิงตรงนี้ก่อนสวิงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้นะครับว่า โอ้ สีนี่เอาอะไรที่มันแตกต่างเนี่ย สีม่วงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อน ตาลายไปหมดเลยตอนนี้นะครับ ไม่พาดูแผนใหญ่แล้วนะครับ ผมมองว่าตรงเนี้ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้ DXY อ่ะเขาขึ้นไปอ่ะนะครับ แต่ มันจะมีสิทธิ์ทำให้ตรงนี้ย่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับ ผมบอกว่าตรงนี้ให้ชนะ เส้นไหนอะตรงนี้เนาะ ถ้าชนะได้นะครับถ้าชนะได้นะครับ ก็ออกออเดอร์แถวตรงนี้เลยนะครับ ก็มันขึ้นไปได้นะปิดเนื้อได้แล้วก็อีกแท่ง เราต้องดูแท่งนี้ถ้าปิดเนื้อได้เนี่ยออกออเดอร์ตรงนี้เลย19671นะครับแต่ระยะมันจะน้อยนะครับแล้วก็ TP ตรงไหนเนี่ยนับไป2สวิงเลยสวิงที่1นะครับแล้วก็สวิงที่2อยู่ตรงนี้เป็น TP เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่ผมไม่เข้าแล้วก็ออกเนี่ยก็ประมาณ 1,600 จุดอยู่นะครับ 1,500 1,600 เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ตอนเนี้ย สังเกตนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตว่า มันใกล้จะไดหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังผมดูสัญญาณก่อนนะนี่74นะครับอันนี้75นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สัญญาณซื้อเริ่มอ่อนแรงแต่ยังไม่อ่อนนะ มันยังไม่ไดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันขึ้นอีกหัวได้อยู่แต่มันจะถึง TP ที่กำหนดไหมเนี่ยไม่ทราบนะครับแล้วก็ถ้าตรงเนี้ย ขึ้นเลี้ยงแล้วก็เริ่มโค้งลงเนี่ยก็ระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับอาจจะขึ้นอีกลงมาย่อก่อนแล้วก็ขึ้นอีกหัวแล้วก็เทอันนี้ผมมองอย่างนี้สำหรับ BTC นะครับวันนี้อาจจะมีขึ้นก่อนแล้วก็ จะเทเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วแต่วอลุ่มที่เขาเข้าถ้าเขาเข้า เยอะอ่ะมันเกิดขึ้นภายในวันเลยรูปนี้นะครับผมมองอย่างนี้ครับ BTC นะครับ อันนี้อาจจะย่อไม่ลึกนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย <coughs> เขาทำ B นะครับอย่าลืมตรงเนี้ยเขาเป็น B นะครับอ้าวจุด B อยู่ไหนเนี่ยB ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้น C เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะทะลุ ตรงนี้ครับขึ้นไปได้อีกประมาณ อ่ะ 23,000 กลมๆก่อนนะครับ 23,000 กลมๆก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องรอ นะครับแต่ใครจะวัด buy ตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวมันย่อลงมาอยู่ ถ้าใครจะรอ buy นะแต่ว่าคือแค่รอ confirm จุดสวิงต่างๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยถ้าเขามายืนเหนือ 2,200 กลมๆได้นะเพื่อน follow ขึ้นไปถึง 2,300 เนี่ยสักพันจุดได้อยู่นะครับผมอันนี้ หน้า buy นะครับผมมองหน้า buy แต่อาจจะมี ย่ออยู่แต่เทรนใหญ่เนี่ยเขาเป็นขาลงนะครับเพื่อนๆ ถ้าดูเงี้ย ตรงนี้มันเป็นแค่เราเก็บย่อยเฉยๆถ้าเทรนใหญ่เนี่ยผมตี speed line ลงมาเนี่ยเขาลงนะครับเพื่อนเขาตีผมตีไลน์ลงมาเนี่ย เขาลงอยู่แต่ถามว่าระหว่างลงตอนเนี้ยนะครับเรา buy ขึ้นไปได้ไหมได้เพราะว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นแนวรับนะครับขึ้นไปสักกี่จุดไม่รู้นะครับมันจะเป็นแนวต้านไง นี่ ตรงนี้ก็ 6,000 จุดนะมันก็มีช่วงให้เราเล่นนะครับอันนี้มองอย่างนี้นะครับมองอาจจะมีสิทธิ์ขึ้นได้อยู่ สักพักนะครับแล้วค่อยลง ส่วนทองคำนะครับ4นาทีสุดท้ายเนาะ ทองคำมองไงนะครับมานะ ตี speed line รอนะครับ เทรนเขาเป็นขาลง ตอนนี้ ใน week นะครับสัปดาห์ที่แล้ว ปิดยังไง นะครับเต็มเลยนะ สัปดาห์นี้เพื่อนๆมองยังไงกันนะครับจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเป็นไปได้หมดถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปิดเนื้อสูงกว่า วีคเดิมเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ขึ้นแต่ มีสิทธิ์ที่จะลงด้วยนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับ สัปดาห์นี้มีสิทธิ์ลงได้เหมือนกันเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันมีแรงขายลงมาแล้วก็โซนที่ผมตีเนี่ยนะครับเขามาใช้1ครั้งแล้วนะครับใช้1ครั้งแล้วครับกับราคานัยยะด้วยนะครับ1830นะครับ30อันนี้ผมให้ดูก่อน ว่าทำไมต้องเป็น1830นะครับตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงเนี้ยมันมีจุดเปลี่ยนมือตรงนี้นะครับ มี test นะครับเขาลงมา test นะครับ แล้วจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ test แล้วไม่ผ่านนะครับ ถ้าผ่านได้เนี่ยเดี๋ยวว่ากันนะครับเอานี้รอมันขึ้นไปก่อน ถ้าจะดูจริงๆนะครับ ว่าอาทิตย์นี้ ไม่ขึ้นก็ลงใช่ไหมนะครับถ้าสมมุติว่า มันลงนะมันมีสิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันข้างบนมันมี1830ดักอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเล่นหน้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับ แล้ววันนี้มองยังไงนะครับวันนี้ผมมองแล้วว่าใน day นะครับ เขาทำสวิงต่ำกว่า low เดิมแล้วนะทะลุแล้วแต่เขาแค่ปิดเหนือไม่ได้ผมมองว่าตรงเนี้ยนะครับ เทสผ่านละทำลายเรียบร้อยอาจจะสะสมพลังอีกนิดแล้วก็เทลงมา อีกหัวหนึ่งถ้าอีกหัวหนึ่งเนี่ยนะครับ เทได้นะเพื่อนลงมาอีกได้นะครับ มันก็จะสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมเพื่อนนะครับ มันก็จะสอดคล้องกับการที่ว่า อ่ะ DXY เขาขึ้นได้อีกหัวใช่ไหมที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับดอลลาร์เพราะนั้นเนี่ย week เนี่ยถ้าแดงอีกก็สวยอยู่ นะครับแล้วเราจะเลือกเล่นตอนนี้เทรนเขาแดงอยู่นะเทรนเขายัง sell นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองหน้า sell ได้เปรียบแต่ ระยะตรงเนี้ยเขาจะมีขึ้นยึกยึกยือขึ้นโดนเทรนแล้วอาจจะร่วงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูอีกนะครับถ้าขึ้นเกิน1830ไหม นะครับถ้าปิดเนื้อไม่ได้นะครับผมมองยังไงก็เนี่ยมันอาจจะมาประจวบเหมาะแถวๆนี้ก็ได้นี่ แล้วค่อยร่วง เห็นไหมเพื่อนนะครับ คือถ้าเราจะเน้นมองเล่นยังไงนะครับ สำหรับ ช่วงนี้นะครับก็ อาจจะมีขึ้นก่อน อย่างนี้ดีกว่านะครับอาจจะมีขึ้นก่อนเพราะนั้นเนี่ย <coughs> แต่ที่ทางผมก็ยังเลือกลงนะครับถ้ามันดีดก็ดีดขึ้นอีกนิดแล้วก็ร่วงนะครับผม โซนรออยู่ที่ประมาณ ตรงนี้อีกโซนนะเพื่อนๆ ตรงนี้อีกโซนเพราะฉะนั้นเนี่ย รอดูตรงนี้ประมาณ1811ถึง1823นะครับอาจจะมี action นะครับร่วงลงมานะครับร่วงลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะรอ sell ก็มารอ sell แถวนี้ได้แต่บอกก่อนนะครับว่าโซนแถวเนี้ยมันไม่ค่อยแข็งแรง ถ้ามันจะทะลุเนี่ยได้ไหมเพราะฉะนั้นการตั้งแผนก็ต้องมี SL ที่ดีนะครับอาจจะเป็นปลายสวิง นี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหน้างานตอนนี้หมดเวลาแล้วอ่ะเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอครับคลิปถึง